อ๋อ ไม่ได้เล่นนาน สวยหล่อเท่อะไรขนาดนี้ ไหนดูซิ โอ้ สวยจัง เฮ้ย คาบุกิกลับมาแล้วเหรอ วันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลองส่งคาบุกิกันดีกว่า เพราะว่า ถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในแคนมาแล้วเขาให้สูตรสุ่มจีโน่มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้สูตรของเพื่อนๆ พี่ๆ ของเราแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดูสูตรก่อน บอกเลยว่า มีด้วยกันทั้งหมด กี่สูตรเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วพี่น้องๆเขาส่งมา นี่เขาบอกว่า เดี๋ยวให้ดูสูตรอันนี้ก่อน แป๊บนึง นี่ สูตรแรกเขาบอกไว้ว่า นะโมดังๆสามครั้ง แล้วไงต่อ แล้วจัดเลย แต่อันไหนอ่ะ เขาบอกว่าห้าสิบเก้าไม่เกินห้าที อ่ะ แล้วนี่ล่ะ ทีคายุบอกว่า ไม่ต้องกดเหกดธรรมดาสองรอบ แล้วกดห้าสิบเก้าเพียงห้ารอบ แล้วเนี่ยแล้วจะถามมันได้ยัง มันบอกไม่มีตังค์ นี่ก็ไม่น่าเชื่อถือนะ แต่ส่วนสุดท้ายนี่นะน่าจะเชื่อถือที่สุดนี่บอกเป็นหลักการเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันแล้วกัน ว่า เรามีเพชรเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เรามีเพชรตั้งสอง สองพัน เอ้ยไม่ใช่ หกพันห้าร้อย ในกล่องของขวัญก็จะมี คาบุกิแล้วก็ชุดที่มันสวยๆ นี่เรามีแล้วซ้ำนี่หวานงานซ้ายสุด โอเคมาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาลองโอ้โหดู ก็เกยต้องเยอะต้องแยะ ทุกคนคงคิดถึงจีโน่มากเลยน้องจีโน่ไม่สบาย ป่วยไข้ขึ้นสี่สิบองศาเนี่ย แต่หมอตรวจไปตรวจมาใช่ปะไปเจอไส้ติ่งเขาก็เลยผ่าตัดเลยทีเนี้ยซวยเลย ก็เลยต้องมานอนรักษาหลายหลายวันเลยอะกว่าจะหาย แต่ตอนนี้ยังไม่หายนะ ปล่อยกลับบ้านมาก่อน บอกว่าดื้อจัด โอเคมา เดี๋ยวเราจะใช้สูตร ของ ชาดานารีประเสริฐก่อนละกัน เดี๋ยวขออ่านสูตรแป๊บ เขาบอกให้ นะโมดังๆสามครั้ง แล้วก็จ่าห้าสิบเก้าห้าครั้ง โอเคนะ เดี๋ยวเราจะท่องนะ นะโม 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 อ่ะลองแต่ห้าสิบห้าสิบเก้าค่ะ ไม่ต้องถามอีก นี่ไงไง นะโมไปหนึ่งทีละ หน้าไงสองทีละห้าสิบเก้า สามทีละห้าสิบเก้า สี่ทีครับผม ห้าทีเจ๊งครับผม สูตรสูตรของ จัดดานาลีประเสริฐใช้ไม่ได้ครับผม แต่ลองของที่คายุบ้าง กดธรรมดาสองรอบอ่ะ ลองนะธรรมดาสองรอบ อันหนึ่ง สอง แล้วก็เหมือนเดิม ห้ารอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้เหมือนเดิมครับผมนะเสียโง่เลยครับผมเสียไปเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ เสียไปตอนนั้นมี หกพันห้า ลบ ห้าแปดสามเจ็ดเสียไปหกร้อยแล้วครับไม่ได้เลยครับ โอเคไม่เป็นไรเรายังมีเรายังมีอีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่าสูตรนี้ต้องใช้หินแล้วก็ดูว่าไหนน้อยไหนมากอันไหนออกออกเยอะก็เลือกอันนั้นผมกดแค่สองทีได้แล้วเขากิดเฮ้ยใช่เหรอ เขาหลอกหรือเปล่าไหนลองเลยอ่ะกดหินน้ำโชคฟรี เขาบอกว่าอันไหนอันไหนเนี่ย โอกาสน้อยโอกาสปานกลางเอากดเยอะ โอ้โหปานกลางทำไม โอกาสปานกลาง โอ้โห อ๋อไม่ใช่แล้วล่ะ ลองกดหินไปเรื่อยๆหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง โอ้ได้กระเป๋า น้อยกับน้อยอ่ะ เลือกอะไรฮะได้น้อยกับน้อยอ่ะ อ่ะเลือกอันนี้แล้วกันเอา ต้องเลือกหินไปเรื่อยๆไหม อ๋อไม่มากอะ โอ้มากได้แล้วนะ ได้เสื้ออีกแล้ว อ้าว มันออกน้อยเหมือนกันแล้วเลือกอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าเลือกอันที่มันได้ เอ้า มากอันไหนมากคือได้ เฮ้ยอันนี้มาก โอ้ โอกาสน้อย เอ้า มาก เอ้ามากได้แค่ตั๋วเองอาปานกลางเลยได้กระเป๋าอีกแยะ ได้จะหมดแล้วนะ มันเสื่อยอะ เกียร์กาพังเพราะเนี่ย หรือมันบัส เดี๋ยวอันนี้ดิเฮ้ยโอกาสน้อยแต่ทำไมมันได้ชุดอันนี้มาอันหนึ่งอัน มาลองเลย เอาอะไรไม่รู้ เฮ้ย ได้แล้วทุกคนสุดยอดไปเลย ทั้งหมดเราเสียเท่าไหร่เนี่ย เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาคำนวณดิ แป๊บนึงนะ หกพันห้าร้อย ลบ สี่สามเก้า เราเสียประมาณสองพันหกสิบเอ็ด เพชรนะทุกคน ถือว่าไม่แย่นะ โอเค ก็ออกเลยแล้วกัน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยก็กินปืน อาวุธแห่งเพลิงพิโรธ ผู้หูเพลิงทามินโคตรเท่เลยครับทุกคน ทำไมมีแต่ของเท่ๆเข้ามาเนี่ย และอย่างไอ้เจโน่ ก็สุ่มเพลินเลยดิ โอ้โห วันนี้วันที่สิบแล้วเหรอ อันนี้อะไรอาวุธสมาย ร้านเลือดเย็นเฮ้ยเท่นะ ผมมาเยอะแยะของของ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย เราไปดูกิจกรรมดีกว่า โอ้ อะไรเนี่ย วันนี้เจ๋งอ่ะสวยอ่ะ โอ้ คิวดับ ข้ามเวลาอะไร อะไรคิวดับข้ามการเวลา เนี่ยอะไรชวนเพื่อนกลับมา ไฮฮากว่าเดิมโอกาสได้แล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย ล็อกอินรับเลย ล็อกอินรับเลย กดรับได้เลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงกิจกรรม ล็อกอินรับเลยล็อกอินรับไอเทมฟรีรับเลย อ๋อแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ เย้ได้ฟรี เราเปลี่ยนเมนู นี่รับมาแล้ว นี่ของสายฟรีนะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย นี่อันเก่าแน่เลยนะคะโมโค อันนี้อันใหม่ อันนี้โหมด สี่ วี สี่ ถ้าเราเฮ้ยทำไมมีกรอบอย่างนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเท่นะอันเนี่ย แต่ว่าความเร็ว เพื่อนเท่มันลดลงเนาะ แล้วเนี่ยอะไรเฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย โคตรเจ๋งอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ นี่อ่ะวินเทอร์ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย นายพลคนละหำ โคตรเจ๋งอ่ะ ว้าว เอาซะหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะ หมุนหนึ่ง อ่ะ หมุนด้วยบัตรฟรี เราเป็นสายฟรี อ่ะ เผื่อออก เรียกมันมาสวยแล้ว ขอ อาหอ อาหอเกลือ เกลือเฉย หอ อาหอดวงดวงดีเกินเรา อดทอยอดทุย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ผนึกกำลังตารางกันหลัดดิโต้ อ้าว เรา เราอดได้รับของรางวัลแล้วเหรอ อ้าว เราบอกนั้นเราใส่ไม่ครบอ่ะ ตายแล้ว ตอนแล้วเราเราใส่ไม่ครบอ่ะ เราอดได้เลยอ่ะ ของรางวัลน่ะ อ๋อ นี่พอรับของแล้ว รับแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เท่าที่เราเห็น โอ้ เมนูใหม่ สวยจังเลย อาวุธแห่งเพลิงพิโรธก็เท่นะ อาวุธคู่ อ้าวสวยจัง โอ้ อะไรนะเฮ้ยรองเท้าแตะสวย เฮ้ย รองเท้าแตะสวยมากเลยอะ สวยนั่นเนี่ย เฮ้ยเท่อะ นี่มีอะไรมาใหม่บ้างอะ ไม่มีเลย นี่อะไร อ๋ออีกสามวัน อืม เท่าที่เห็นนะ น่าจะมีแค่นี้มั้ง เท่าที่จีโน่เห็น โอ้ย โหนี่ เอ็ม เจ็ดเก้า บวก damage บวก magazine โคตรเท่เลย สวยจัง เขาบอกมีโอกาสออกหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะถอย ด้านเนี้ยอุ้ยลองอันนี้สัก สัก สิบกล่องไหม แต่ห้างร้อยเดียวพอ อ๋อเราได้มาใช้แล้วครับผม ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคไม่เป็นไร ลองอันนี้บ้างอ่ะอันนี้ด้วย นี่สองกล่องพอ ว้าวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ็มเจ็ดเก้ามาก็ยังดี ได้เลย แล้วมันถือได้ด้วยนะ เอ็ม เจ็ดเก้า โคตรเจ๋งอะโคตรเท่อะ ดูดิ เนี่ย เฮ้ยนะ ดู
Let's get the party started.
โคตรเฟี้ยวเงาะ มาดูเราก็อยากจะลองดูเหมือนกันนะว่า เอ็ม เจ็ดเก้า จะเลี้ยงแค่ไหน โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้น้องจีโน่ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะนี่อยากได้มานาน เมื่อก่อนเสียตั้งเยอะเดี๋ยวนี้เสียแค่สองพันเองดีใจดีใจเปิดเลยละกัน ว้าวโคตรเท่เลยใส่แค่ พอ ใส่แค่หมวกใส่แค่หมวก